เช้าๆก่อนใส่บาตรคนแก่จะอธิษฐานว่า นิพพานังปัจจโยโหตุ ทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่านิพพานเป็นอย่างไร เรียนถามพระครูว่าจะบอกให้เขาอธิษฐานใหม่ว่าอย่างไร จึงจะเป็นสมาธิฐิคะ เอาตอบประเด็นที่เขาคุณจะตั้งมาถามเนี่ยจะบอกให้เขาอธิษฐานใหม่ว่าอย่างไรจึงจะเป็นสมาธิฐิคะ ถ้าให้อาตมาบอกเขาอาตมาก็จะบอกว่า อธิษฐานแปลว่าตั้งจิต คุณตั้งจิตเสร็จแล้วก็คุณก็พูดตามที่คุณ ตั้งจิตนั่นแหละพูดมาเป็นภาษา แล้วคุณพูดคำว่าอธิษฐาน คือการตั้งจิตเนี่ยเริ่มต้นคุณก็บอกว่าขอ นั่นคือไม่ใช่อธิษฐาน นั่นคือเป็นศาสนา เทวนิยม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระเจ้ามีผู้บันดาลขอให้ผู้บันดาล ให้สิ่งนั้น อันนี้ให้อะไร นิพพานปัจจโยให้เป็นปัจจัย เป็นปัจจัยแก่การบรรลุนิพพาน ขอให้การใส่บาตรนี้ เป็นปัจจัยแห่งการบรรลุนิพพาน คุณใส่บาตรเป็นทาน ทานอาหารให้พระเอาไป รับประทานหรือฉัน เลี้ยงขันเลี้ยงชีวิตสืบทอดศาสนาพระพุทธเจ้า ฟังดีๆอาตมาที่จะอธิบายละเอียดลงไปลึกหน่อย คุณให้อาหารแก่ผู้ที่ปฏิบัติผิด มิจฉาทิฏฐิ พระนั่นแหละมิจฉาทิฏฐิคุณให้อาหารพระมิจฉาทิฏฐิสืบทอดธรรมะพระพุทธเจ้า พระที่ได้รับการให้อาหาร ก็ไปประพฤติมิจฉาทิฏฐิผิดต่อไปสืบทอดศาสนาพุทธ ถามจริงๆว่าคุณได้บาปหรือได้บุญ นี่ลึกๆหน่อยฟังดีๆ ทีนี้จะให้คนไปรู้ว่าเอ๊ะแล้วพระที่ ผิดหรือไม่ผิดนี่ เขาก็ไม่สามารถรู้ได้ชาวบ้าน ทั่วๆไปก็รู้ไม่ได้ จะทำยังไง อันนี้เป็นประเด็นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้หมด คุณก็ดูตามปฏิภาณของคุณ พระนี้น่าจะเป็น สาวกสังโฆเป็นสงฆ์สาวกพระเจ้านะ ดู น่าเคารพ ดูตามปฏิภาณตัวเอง เห็นแล้วว่า ใช่พระ แต่เห็นแล้วว่าโอ้โห ขออภัยพูดชัดๆพระมานั่งคอย เฝ้าร้านใส่บาตร หรือรับแต่เงินไอ้อย่างนี้ก็คัดทิ้งไปใส่ทำไม นี่พูดหยาบๆชัดๆหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีความสำรวมมาบิณฑบาตคือมาแสดงธรรม ไม่ได้หลอกแหลกไม่ได้อยากได้อะไรแต่ใครจะศรัทธาเลื่อมใส ก็มาใส่เอง อะไรพวกนี้อาตมาอธิบายหมดบิณฑบาตเขียนเป็นหนังสือเล่มตัวนี้ด้วย นะ เพราะฉะนั้นแค่พฤติการของพฤติกรรมของ ภิกษุของอะไรพวกนี้ มันก็มีนัยยะสำคัญที่ อธิบายกันได้เยอะแยะ เพราะฉะนั้นจะไปถามถึงว่า ใส่บาตรนี่เป็น เหตุปัจจัยที่จะไปถึงนิพพานได้ไหม ได้ ถ้าคุณทาน ตรงตามคำสอนหรือพระอนุสาสนี ทานอย่างไร ทานยังไม่มีสาเปโค นี่เด็ดได้เลยได้เป็นเหตุปัจจัย ได้มรรคผล คุณทำใจในใจมนสิการ ทำทานก็ทำแล้ว ไม่มีจิต ว่าต้องการสิ่งตอบแทนอย่าว่าแต่ไปเอาพยัญชนะว่าขอให้ได้นิพพาน ไม่ต้องอ่ะจิตว่างเปล่าจาก การต้องการสิ่งตอบแทน นั่นคือทานที่ มีอานิสงส์สูงที่สุด เพราะต่อจากนั้นก็มีอะไรป
จิตโต
ฏิพัทจิตโต มีสันนิธิสาเปโขแล้วก็มีอะไรนี่
ปุญชิสามิ
ปริปุชิสามิติอะไรพวกนี้อีกก็เป็นทานที่ยิ่งยืดยาดเป็นทานที่ ยังไม่มีอานิสงส์สูง ยิ่งเป็นอานิสงส์ไม่มีอานิสงส์ไปเรื่อยๆ เอาไว้ไปให้เป็นผลที่จะไปสำหรับ ไปให้ผู้ตายไปชาติหน้าอะไรหรือตัวเองชาติหน้า มันก็เลยยิ่ง ไม่ได้เรื่องอะไรเลย อย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะฉะนั้น สรุปแล้ว คุณเข้าใจแล้วเนี่ยจะ ทำทานใส่บาตร หรือทานอะไรก็แล้วแต่เป็นวัตถุ คุณก็ มนสิการ มีปัญญารู้ว่าจะทำใจในใจอย่างไร พูดไปแล้วอธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ จะเป็นเหตุปัจจัยให้ไปนิพพานคือจิตของคุณทำทานอย่างว่างเปล่า ทำทานยังไม่ต้องการอะไรอีกเลยแม้แต่สวรรค์นิพพานที่เป็นภาษา เป็น ตัวเป็นตนเป็นรูปธรรมอรูปธรรมอะไรก็ไม่มีนั่นคือทำทานด้วยจิตว่าง ทำทานด้วย ความบริสุทธิ์ใจทานคือให้แล้วก็จบเลย นั่นดีที่สุด จะว่าเป็นนิพพานไหมนี่แหละถ้าฝึกจิตมนสิการได้อย่างนี้ เป็นเหตุปัจจัยให้ถึงนิพพานอธิบายรายละเอียด จนสุดละ